อาการชาจากกระดูกทับเส้นแก้ได้ด้วยสิ่งนี้ คลิปนี้ครับผมจะบอกอาการชาจากกระดูกทับเส้นสามารถแก้ได้ด้วยสิ่งนี้ครับอ่ะสิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันต่อไปครับแต่สำหรับใครครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนครับฝากกดติดตามครับผมในช่องใน Facebook นะครับผมกดติดตาม ดรซัน ดอท ซี โอ ที เอช ครับ dot th นะครับสำหรับคนที่อยู่ใน YouTube ก็กดไลค์หรือกด Subscribe นะครับที่ช่องหมอซัน หมอฝังเข็มและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาหมอซันมาแบ่งปันเป็นคลิปดีๆคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆจะได้ไม่พลาดโอกาสเพราะบางคนนะครับบอกว่าโอ้ไม่เห็นคลิปนั้นไม่ได้ฟังจริงๆผมสอนทั้งหมดแล้วนะซึ่งจริงๆอันนี้ก็มาจากคนไข้ที่หมอซันมาแบ่งปันอ่ะเราเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า ดูนะครับอาการชาจากกระดูกทับเส้น หายได้ด้วยสิ่งนี้ครับถามว่าทำยังไงครับสิ่งนี้ของหมอซันอ่ะฝังเข็มเหรอครับไม่ใช่ครับวันนี้ผมจะไม่เรื่องฝังเข็มจริงฝังเข็มก็ตัวช่วยแต่ว่าวันนี้ผมจะบอกวิธีที่คุณสามารถหายจากอาการชาได้นั่นเพียงแค่คุณ กินยาที่ถูกต้องครับ จริงครับแค่คุณกินยาที่ถูกต้องครับ อีกครั้งครับใช่ครับแค่คุณกินยาให้ถูกต้องครับถามว่ากินยายังไงหมอซันโอ้ผมเคยพูดแล้วหลายๆคลิปแล้วคลิปนี้ขอจะมาพูดยังไงว่าจริงแล้วตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวช่วยอาการชาได้คือการกินยาที่ถูกต้องตัดเลยคนที่พูดเรื่องของร่างกายกินยาคุณต้องเข้าใจก่อนว่าใครที่เป็นปัญหากระดูกทับเส้นเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือหมอนกระดูกปิ้นทับเส้นประสาทมันเกิดจากอะไรบ้างอ่ะมาลองดูนะครับ อันนี้นะฮะ กระดูกเส้นอันนี้คือหมอนแล้วเกิดอาการปิ้นกดทับที่เส้นประสาทถูกไหมเส้นประสาทไปเลี้ยงตรงไหนบ้างครับทุกคนอ่าดูสมมติเส้นประสาทนี่นะมันปิ้นใช่ไหมครับแล้วมันเส้นประสาทไปเลี้ยงไหนบ้างมันก็มาเลี้ยงตามร่างกายของเราอ่ะ ผมไม่รู้วันนี้คุณบอกจะคุณจะชานิ้วโป้งคุณชานิ้วเท้าคุณจะชาที่แขนคุณชาที่ขาหรือชาตรงไหนก็แล้วแต่อ่ะผมพูดในลักษณะของการเป็นหลักแล้วกันนะคุณจะมีการชาล้าวลงมาที่ขา ถูกไหมคุณก็จะมีการปวดร้าวลงมาที่ขา ถามว่ามันเกิดอาการชาได้ไงพอมันเกิดการกดทับเส้นประสาทแน่ๆคือมีการกดทับ คุณจะมีการปวดคุณจะมีการร้าวอันที่สองอาการที่มาคุณตรงนั้นคือคุณจะมีการชาชายังไงก็ที่มันทับเส้นประสาทไง เส้นประสาทมันโดนกดทับเห็นไหมครับทุกคน มันโดนบาดเจ็บเส้นประสาททำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่รับความร้อนรับความเย็นรู้ว่าคุณเดินเหยียบตะปูหนามรู้ว่าอากาศเย็นคุณสัมผัสทำให้รู้สึกคุณรู้สึกว่ามีการเย็นคุณจับน้ำร้อนคุณรู้สึกว่าเออมันร้อนนั่นคือเส้นประสาทมันรับรู้หมด นึกภาพไหม แต่มันเกิดอาการชานั่นแสดงว่าเส้นประสาทได้รับการบาดเจ็บมีการเหน็บเหน็บตึงๆไม่เมื่ออะไรมันเกิดจากเส้นประสาทได้การบาดเจ็บ อันที่สามคือเรื่องการอ่อนแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นอาการชาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอาการคนที่เป็นปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าคุณจะเป็นมากหรือคุณจะเป็นน้อย แล้ววันนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันแก้ได้ง่ายๆที่คุณสามารถทำเองที่บ้านคือคุณก็กินยา แก้การชา ไม่ได้บอกว่าไปกินยาวิตามินเพื่อบำรุงกันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนผิดอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจอันนี้เป็นหลายคนที่ผิดพลาดทำให้คุณไม่รู้ว่าเฮ้ยมันไปแก้กันได้ไงจริงๆไม่ใช่อ่ะคุณมาดูอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ฮะ ชาลดลงเยอะค่ะปวดร้าวบางวันที่มีกิจกรรมเยอะทำงานบ้างได้แล้วเลยขยันรับทราบเรื่องยาค่ะ คือบางวันมีแต่ชาอย่างเดียวไม่ได้รำคาญเลยไม่ได้ทานนะฮะนอนหลับได้ดีขึ้นตั้งแต่อาการปวดหายไปเที่ยวทะเลมาด้วยค่ะเห็นไหมครับว่าเขามีอาการชาลดลง เห็นไหมนี่คือคนหนึ่งครับที่เข้ามาเรียนในคอร์ส iCare โฟร์ ของหมอซัน คอร์สที่ผมบอกว่าสามขั้นตอนหายปวดกระดูกเส้นอย่างเร่งด่วนจากการกินยาลงลึกไม่ต้องไปโรงพยาบาล ผมจะบอกสูตรลับตำรับยาแก้ปวดกระดูกเส้นประสาทที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุด อาการที่คุณมากที่สุดเห็นไหมครับ เขาปรับยาจริงๆแล้วอ่ะพอเขาปรับยาสิ่งที่เกิดขึ้นคือยาอะไรครับยาคุณต้องกินให้กินให้ครบให้ถูกให้ถึงเอาง่ายที่สุดให้ครบคุณกินยังไงคุณต้องมีพารายาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดเส้นประสาทและคุณต้องมียาแก้ปวดเส้นประสาท สามตัวแรกถ้าคุณกินยังไงก็ไม่มีทางหายชาครับ ผมกล้ารับประกันเลยกินยังไงก็ไม่มีทางหายเพราะเป็นการแก้ที่อะไรที่ปลายเหตุด้านนอกหมดเลย แต่ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดจากเจ้าหนี้มันโดนทับ นะมันโดนทับพอมันโดนทับแล้วคุณไม่เคยแก้ตรงนี้ มันก็เลยไม่หาย นึกภาพปะเพราะฉะนั้นการที่คุณแก้ตรงนี้ ถูกไหมแก้ตรงนี้คุณต้องแก้อาการก็คือมียาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยมันสิ่งหนึ่งที่คุณต้องกินก็คือคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทครับ นี่คือลักษณะของการให้ครบ โอเคไหมให้ครบคือพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทเพื่อช่วย อย่างที่บอกนะคนละเรื่องกับการชาจากเบาหวานนะ อันนี้ผมพูดถึงชาจากกระดูกเส้นนะ ถ้าชาจากเบาหวานนะคุณมากินตรงนี้ก็อาจจะไม่ช่วยคุณนะไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องนะนะครับให้ถูกก็คือดูโรคประจำตัวคุณว่าคุณเหมาะกับการกินยาตัวไหนให้ถึงเมื่อไหร่ที่คุณกินยาถึงแล้ววันนี้คุณอาจจะกินชาชามากกินยาไปนิดนึงนะเออคุณอาจจะรู้ว่าชามันลดลงละเออมันน่าจะดีขึ้นแต่มันยังไม่หมายแสดงว่าอาจจะยังไม่ถึงก็ได้ นึกภาพปะอาจจะยังไม่ถึงก็ได้แล้วก็เช็คกับอาการปวดโดยส่วนใหญ่อาการปวดมักจะไปก่อน อาการชามักจะไปทีหลังเพราะเส้นประสาทคืออย่างนี้ฮะเส้นประสาทที่รองรับเกี่ยวกับเรื่องของความปวดชามันจะมีสมมติเป็นเส้นเดียวกันถูกไหม อ่ะผมไม่ดู มันเกิดจากเส้นนี้ถูกปะ ถูกปะเกี่ยวกับเราเรารับอาการปวดอาการชาถูกปะถูกปะมันอยู่ในเส้นเดียวกันแต่ในเนี้ยถ้าเราตัด แบ่งในเนี้ยเขาจะมีบอกเลยว่าอันนี้เป็นรับกล้ามเนื้อนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกนะแล้วก็จะแบ่งอีกอันนี้เป็นเกี่ยวกับความเย็นอันนี้เป็นความร้อนอันนี้เป็นความอุ่น เส้นมันจะเล็กกว่า นึกภาพปะทีนี้พอมันจะฟื้นตัวโอเคปวดอ่ะมันเป็นเส้นแบบเส้นใหญ่มันจะอาจจะหายไปก่อน แต่ชามันอาจจะหายไปทีหลังหรือหายไปช้ากว่าหรือหายไปยากกว่ายิ่งคนที่แบบเป็นมานานๆเป็นมามากๆเป็นมาหลายปีแล้วเนี่ยอันนี้ไอ้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่แค่คนนี้นะครับที่เมื่อกี้หมอซันยืนยันมีอีกหลายๆคนเลยที่หมอซันมายืนยันว่าจริงๆแล้วมันแก้ได้ นึกภาพปะ นึกภาพปะเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาแบ่งกันไหมนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นชาจากอาการปวดเส้นประสาทการที่คุณกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงมันจะช่วยอาการชาของคุณได้ แล้วเดี๋ยวผมท้ายคลิปนี้ผมจะมี อ่าเขาเรียกอะไรจะมีคลิปนะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สเรื่องของ iCare โฟร์ ที่แบบหมอจะมาสอนเรื่องของตำรับยาแก้ปวดทับเส้นประสาทให้คุณเข้าใจกันอย่างง่ายๆนะเป็นมินิคอร์สแน่มินิคอร์สเป็นเป็นคลิปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้คุณไปทำความเข้าใจว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วมันมีการกินยาหลักการคำว่าให้ครบให้ถูกก็ถึงอะใน detail หรือในความละเอียดมันมีอะไรบ้างเพื่อให้คุณอะไรครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเพื่อให้คุณนะครับคุณจะได้รู้วิธีการรักษาได้ถูกต้อง เอาจริงๆนะคลิปนี้นะหลายๆคนที่มาดูนะไม่ได้เข้ามาในคอร์สเรียน iCare โฟร์ เลยนะ ไม่ได้เข้านะแค่เอาไปทำตามอาการก็ดีขึ้นหลายๆคนละอย่างล่าสุดมีคนไข้คนหนึ่งมาที่มาที่คลินิกก็มายืนยันเลยว่าเออเนี่ยกินตามตามที่หมอบอกมาบอกเภสัชให้จัดยาให้ตอนนี้อาการปวดก็ดีขึ้นแล้ว โอเคไหมครับลองไปฟังกันดูแล้วเชื่อดีว่าแล้วคุณค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ส่วนถ้าใครได้ฟังเสร็จแล้วอยากให้หมอซันช่วยจริงก็ค่อยทักมาให้หมอซันช่วยทีนึงก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหา นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับคนที่เขาสนใจโอเคมันคลิปนี้มาฝากกันวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจงจะเข้าใจไปไม่มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ครับพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยพิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อให้คุณจะได้เห็นเป็นคลิปเป็นคนแรกและอย่าลืมฝากกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยเวลาคนอื่นเขาจะได้เห็นแล้วเขาจะไปทำตามเขาจะได้อาการปวดหายเหมือนกับคุณนะผมจะได้อนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับผม บ๊ายบาย